สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากมีการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาว ซึ่งเต็มไปด้วยความผิดหวังของเซเลนสกี้ครับ โดยทรัมป์พลิกลิ้น ซึ่งก่อนการประชุมเขาโทรคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน นั่นแสดงให้เห็นครับว่าทรัมป์ยังไม่ได้ยืนอยู่ข้างยูเครนตามที่เขากล่าวมาตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แถมยังกลับมาพูดว่ายูเครนควรสละดินแดนเพื่อยุติสงคราม โดยจะมีการจัดประชุมเพื่อให้ยูเครนทำอย่างนั้นที่ฮังการี ซึ่งเป็นใครจะยอมรับได้ล่ะครับ เป็นผู้ถูกปลดอาวุธนิวเคลียร์จากคำแนะนำของเพื่อน จากนั้นเพื่อนก็รุกรานแทนที่จะได้รับความยุติธรรม แต่กลับกลายเป็นถูกบังคับจากเพื่อนอีกคนที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้อง ให้สละดินแดน ฟังดูเหมือนถูกหลอกชัดๆ แต่ก็ยังดีที่มีบรรดาผู้นำซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และนายกรัฐมนตรีเยอรมนี กล่าวว่าพวกเขาคัดค้านความพยายามใดๆ ที่จะให้ยูเครนยอมสละดินแดนที่กองกำลังรัสเซียยึดมาเพื่อแลกกับสันติภาพตามที่ทรัมป์เสนอ พวกเขายังวางแผนที่จะผลักดันแผนการใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดมูลค่าราว สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อช่วยเหลือในการระดมทุนสำหรับความพยายามทำสงครามของยูเครน แม้จะมีข้อกังวลบางประการเกี่ยวกับความถูกต้องตามกฎหมายและผลที่ตามมาของการดำเนินการดังกล่าวก็ตาม นั่นทำให้ทรัมป์ถึงกับออกมายกเลิกการประชุมสามฝ่ายที่ฮังการี โดยออกมากล่าวว่าการประชุมดังกล่าวไม่มีประโยชน์ เนื่องจากปูตินขอมากจนเกินไป NATO และอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนียอมรับไม่ได้ นั่นจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ครับสำหรับชาติใดก็ได้ที่จะสร้างความชอบธรรมในการยึดดินแดนเพื่อนบ้าน โดยการเปิดศึกสงคราม เช่นต่อไปหากเขมรอยากได้ดินแดนเพิ่ม ก็คงใช้กำลังเปิดศึกกับเพื่อนบ้าน ซึ่งจีนให้การสนับสนุนอยู่อย่างเต็มที่ เนื่องจากจีนก็จ้องจะฮุบเอาทะเลจีนใต้อยู่แล้วครับ ความเห็นด้วยกับทรัมป์และปูตินของชาติยุโรปยังแสดงออกจากเลขาธิการ NATO มาร์ค รุตเต้ โดยเขาได้บินด่วนเยือนสหรัฐอเมริกา การเยือนที่จัดเตรียมอย่างเร่งรีบ เน้นย้ำถึงความกังวลอย่างมากในหมู่พันธมิตรยุโรป เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแนวทางของสหรัฐอเมริกาต่อความขัดแย้ง ขณะนี้ผู้นำยุโรปกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อสรุปแพ็กเกจการสนับสนุนที่สำคัญสำหรับเคียฟ โดยมุ่งหวังที่จะเสริมตำแหน่งในการเจรจาของยูเครน และให้แน่ใจว่ายูเครนจะไม่ถูกบังคับให้ยอมประนีประนอมดินแดนกับมอสโก ด้านวุฒิสมาชิกเจียนี่ ซาฮีน สมาชิกอาวุโสของคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ต่างประเทศของวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครต ได้แสดงความยินดีกับการตัดสินใจดังกล่าว โดยกล่าวครับว่า ฉันดีใจที่ทำเนียบขาวยุติการประชุมระหว่างทรัมป์กับปูตินในบูดาเปสต์ในที่สุด ซึ่งไม่ควรมีการตกลงกันตั้งแต่แรก ซาฮีนกล่าวในแถลงการณ์ประธานาธิบดีทรัมป์ต้องหยุดปูพรมแดงเพื่อปูตินและเริ่มยืนหยัดเคียงข้างยูเครนเพื่อยุติสงครามนี้ แต่นั่นเป็นเสียงที่ทรัมป์ไม่แยแสครับ เนื่องจากอยู่ฝั่งพรรคตรงกันข้าม ซึ่งการที่สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนทิศทางกลับไปกลับมาแบบนี้ รุตเต้ เลขาธิการ NATO คงบินไปถามทรัมป์ครับว่า สิ่งที่เคยตกลงกันไว้ในการให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธ โดยเฉพาะข่าวกรองและขีปนาวุธแพทริออตผ่านข้อตกลงโพลกับชาติ NATO จะยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ โดยการไม่ส่งขีปนาวุธโทมาฮอคให้กับยูเครน และบังคับให้ยูเครนสละดินแดน นั่นถือเป็นสัญญาณเชิงลบที่ทรัมป์กำลังดำเนินการอยู่ และหากเป็นเช่นนี้ NATO ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้ง ก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงที่ปูตินจะใช้กำลังรุกรานเช่นกัน และเพื่อเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อทรัมป์และปูตินมากขึ้น เสนาธิการทหารของยูเครน ยืนยันการโจมตีโรงงานเคมีไบอันในรัสเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นั่นก็คือเมื่อคืนนี้ครับ กองกำลังยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow โจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของกลุ่มอุตสาหกรรมการทหาร ซึ่งกองทัพอากาศยูเครน ร่วมกับกองกำลังภาคพื้นดิน กองทัพเรือ และหน่วยงานป้องกันประเทศอื่นๆ ได้ร่วมกันทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธ โดยการยิงผ่านทางอากาศต่อโรงงานเคมีไบอัน เสนาธิการทหารบกระบุว่า หนึ่งในวิธีการที่นำมาใช้คือขีปนาวุธ Storm Shadow ที่ยิงจากอากาศ ซึ่งทำลายระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย ขณะนี้กำลังมีการชี้แจงถึงผลลัพธ์ของความเสียหาย กระทรวงกลาโหมเน้นย้ำว่า การโจมตีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเชิงระบบของกองกำลังป้องกันประเทศ เพื่อโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมการทหารของประเทศผู้รุกรานเพื่อลดทอนศักยภาพการรุกของประเทศ โดยโรงงานเคมีไบอันมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างอุตสาหกรรมของรัสเซีย ซึ่งผลิตดินปืน วัตถุระเบิด และส่วนประกอบเชื้อเพลิงจรวด ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในกระสุน และขีปนาวุธ ที่ยิงถล่มดินแดนยูเครน สหราชอาณาจักรได้กำหนดโรงงานเคมีไบอันในมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน โรงงานแห่งนี้ยังถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ขีปนาวุธ Storm Shadow ที่สหราชอาณาจักรจัดหาให้เป็นรุ่นส่งออกครับ มันมีระยะยิงราว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และหากเป็นรุ่นใช้ในประเทศ จะมีระยะยิงราว ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขีปนาวุธเหล่านี้ติดตั้งระบบนำทางขั้นสูง ออกแบบมาเพื่อบินใกล้พื้นดินด้วยความเร็วสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายสำคัญ การใช้ขีปนาวุธดังกล่าวโจมตีเป้าหมายในรัสเซียเคยเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนในเขตไบอัน เขตเคิร์ดและเขตไครเมีย ดังนั้นการใช้ขีปนาวุธดังกล่าวอีกครั้ง จึงเป็นข้อความจาก NATO ที่ชัดเจนครับว่าพวกเขาเอาจริง ซึ่งก่อนหน้านี้อังกฤษได้ประกาศความพร้อมที่จะจัดหาเงินทุนราว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจะส่งทหารจาก สามสิบ ประเทศเข้าไปในยูเครน หากทรัมป์บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับปูติน พร้อมบรรยายถึงการสนับสนุนทางทหาร และการเงินอย่างต่อเนื่องของสหราชอาณาจักรต่อยูเครน ซึ่งรวมถึงการสนับสนุนที่เป็นสถิติมากกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของอังกฤษ นี่คือเหตุผลที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เรียกสหราชอาณาจักรว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของเขา ด้านการรบในแนวหน้านั้นครับ มีรายงานความพยายามที่จะตรึงเขตเคอร์ซอนที่รัสเซียยึดครองไปบางส่วนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำนิเปอร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความต้องการดินแดนของปูติน และดูเหมือน NATO และยูเครน มีแนวโน้มที่จะรุกข้ามแม่น้ำดังกล่าว หากท่าทีของปูตินและทรัมป์ยังเป็นแบบนี้อยู่ โดยมีการเผยแพร่ครับว่า บริเวณเกาะแก่งที่อยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำนิเปอร์ ที่ทหารรัสเซียราว ห้าพันหนึ่งร้อย นาย ถูกตัดขาดการส่งเสบียง และมีความเสี่ยงที่เกาะจะถูกน้ำท่วม ขณะที่เกาะฝั่งขวาของแม่น้ำนิเปอร์ที่ยูเครนควบคุมอยู่ ไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วม การลาดตระเวนด้วยโดรนและการยิงปืนใหญ่ทำให้การส่งเสบียงถูกสกัดกั้น รวมถึงตำแหน่งทหารรัสเซียบนเกาะถูกยิงถล่มอย่างหนัก เรียกว่าโผล่ออกมาจากรูก็ถูกปืนใหญ่หรือโดนยิงตายครับ จะมุดอยู่ในรูก็อดตาย มีภาพเรือลำเลียงขนาดเล็ก ถูกโจมตีด้วยโดรนจำนวนมาก หน่วยข่าวกรองของยูเครนประมาณการว่ามีชาวรัสเซียถึง ห้าพันหนึ่งร้อย รายเสียชีวิตในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำตั้งแต่เดือนมกราคม โดยมีรายงานว่าทหารอดอาหารจนตายเนื่องจากขาดแคลนเสบียง พื้นที่นี้เป็นเขตมรณะของรัสเซีย พันเอกโอเล็กซานเดอร์ ซาฟสโตนอฟ แห่งหน่วยนาวิกโยธินที่ สามสิบ ของยูเครน กล่าวกับ The Telegraph ว่าไม่มีที่ไหนซ่อนตัวอีกแล้ว ฟุตเทจที่น่าสะพรึงกลัวจากสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนิเปอร์แสดงให้เห็นถึงทหารรัสเซียกำลังห่อตัวด้วยพืชพันธุ์พยายามหลีกเลี่ยงการตรวจจับในขณะที่พยายามหลบหนีจากเขตมรณะในเรือยางขนาดเล็ก พวกเขาสวมชุดลายพรางชั่วคราวที่ทำจากต้นกกและโคลนนอนราบต่ำในน้ำโดยหวังว่าจะช่วยพรางตัวพวกเขากลับไปยังดินแดนที่ถูกรัสเซียยึดครองนั่นก็คือฝั่งซ้ายของแม่น้ำนิเปอร์ แต่กองทัพยูเครนกำลังติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขา ทหารได้ยินเสียงหึ่งๆอันน่าสะพรึงกลัวของโดรนกามิกาเซ่ก่อนที่มันจะพุ่งใส่เรือและระเบิดครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ